พี่น้องกำลังเป็นประเด็นดราม่าอย่างรุนแรงกรณีเจนนี่โตเกียวมิวสิกกับอาจารย์อ้นแคนเขียวพี่น้องเอ๋ยเนื่องจากว่ามันมีการจัดงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดยามกลางคืนเกิดเหตุการณ์พี่น้องเอ๋ยอาจารย์อ้นก็เข้าไปร่วมงานนำอาจารย์อ้นแล้วกำลังสิล่ำลองเนาะแล้วก็โอหยังเกินพี่น้องเกียรนี่นะเมาเต็มที่เมาดีดาดีเดียดีกี่แล้วก็สิได้เต็มที่ละพี่น้องไปคว้าไม้จากอาจารย์อ้นแค้นเขียวแล้วก็หายเล่ามึงเสียมาล่ำก่อนฮ่าฮ่าฮ่าเฮียอีหยังพนาวานั่นน่ะ
ฮะ
มึงจะหมอลำกรหาเหี้ยอะไรไม่ต้องหมอลำกรแล้ว
ไม่ยังเหรอ ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องขวมกวมน้องคายอายฮ้อนหำได้ยินฟ้าห้องน้ำ
โอ้ยอาจารย์อ้นจนว่าหนาลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จนว่าตกใจแต่อาจารย์อ้นแล้วก็ดึงสติแล้วก็ล้ำต่อไปของเราพี่น้องเอ๋ยบัดนี้นี่โอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เราเมาไหลจนว่าได้มามัดเก้าอี้หยังไว้ผุดตัวน้องเจนนี่นะพี่น้องเอ๋ยอืมบัดนี้นี่มันมีการไล่สดตีบัดนี้เนี่ยคลิปน้ำมือเศร้ามาบัดนี้ข้าเจ้าก็มีตัดคลิปสั้นคลิปตอนที่น้องเจนเจนนี่ไปด่าอาจารย์อ้นแค้นเขียว ปิวว่อนทั่วโลกโซเชียลละบัดนี้พี่น้องเอ๋ยลูกหาว่าศิษย์เล่าเห็นเอฟซีเล่าเห็นบรรดาครูบาอาจารย์เห็นกระบอกถือกกถือใจพากันเครียดแทนศูนย์แทนเป็นหยังศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานเด็กน้อยผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นมันเป็นจังเป็นหยังจังซี่ไม่สามารถแก่กว่าหลัวจั่วมาหาแก่กว่าแก่กว่าพระกว่าเจ้าคักแท้ก็เห็นหัวเห็นหางครูบาอาจารย์คักแท้พนาวานั่นน่ะเออศูนย์แทนผู้ใดก็ได้ลูกศิษย์แต่ละคนออกมาเซฟอ้นแคนเขียวเซฟอาจารย์อ้นแคนเขียวเซฟอาจารย์อ้นแคนเขียวโอ้ยเป็นกระแสกระแสดังพอสมควรพี่น้องเอ๋ยจนมาเจนนี่ซีฟูโอ้ยจักสร้างดีบ่สร้างดีแหมประมาณสิบสี่นาฬิกากว่าๆได้ตื่นขึ้นมาไล่สดโอ้อันถ่ายคลิปอัดคลิปกราบขอโทษอาจารย์อ้นแคนเขียวขอโทษเอฟซีขอโทษลูกหาว่าศิษย์สุผู้สุคนขออาจารย์อ้นแค้นเขียวอีสันบ่ได้มาแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นอีสันมาอ่อนลาบขาบหญ้าอีสันอีสันมายอมรับผิดสุอันสุยางอีสันเฮ็ดหยังไปอีสันเมาอีสันบ่ได้สติพนาวานั่นน่ะเรากลับมาอ่อนมายอมมาขอโทษพี่น้องเอ๋ยอือหลังจากนั้นหลังจากเราอัดคลิปแล้วบัดที่นี่เรากลับมาโพสต์อีกที่ว่าความผิดเที่ยนี้ของหนูอยากให้ทั้งค่าย ลงโทษหนูเต็มที่เพื่อสิได้เป็นตัวอย่างบ่ให้ควรทำตามหนูได้คุยกับบอสบิ๊กและหนูรู้สึกผิดจากใจจริงวาสนารู้สึกผิดจากใจจริงน้อยบ่ทันโดนประมาณ สิบสี่นาฬิกากว่าๆทั้งค่ายเพียงโตเกียวมิวสิกก็มาโพสต์ว่าในส่วนของดราม่าเจนนี่ทั้งผู้บริหารได้พูดคุยกับทั้งอาจารย์อ้นแค้นเขียวหลังจากนั้นจบตั้งแต่เมื่อคืนเรียบร้อยหลังจบงานและเจนนี่น้องเจนนี่จะได้เข้าพบอาจารย์เพื่อขอขมาท่านค่ะเมื่อแรงสิเข้าไปขอขมาพะนะว่าน้อยบ่ท่านโดนสิบหกนาฬิกาค่ายเพียงโตเกียวมิวสิกมีแถลงการออกมาอีกพี่น้องเอ๋ยโอ้ยกระแสดราม่ากระสิแห้งตืบแล้วเนาะจนว่าได้แถลงการบ่เนี่ยเพิ่นประกาศว่าจังซี่ล่ะ เนื่องจากที่เกิดขึ้นในกรณีศิลปินในสังกัดค่ายโตเกียวมิวสิกได้มีการกระทำที่บ่เหมาะสมภายในงานเมื่อคืนหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นทางค่ายได้มีการกล่าวขอโทษท่านอาจารย์อ้นไปแล้วเบื้องต้นทั้งนี้ทางค่ายบ่ได้นิ่งนอนใจกับกระแสในสังคมสื่อ สังคมสื่อโซเชียลแต่อย่างใดจึงมีมติจากทางผู้บริหารแจ้งให้ทราบว่าทางค่ายต้นสังกัดได้มีคำสั่งให้เจนนี่โตเกียวมิวสิกพักงานโดยไม่มีกำหนดพักงานโดยไม่มีกำหนดทั้งนี้การกลับมารับงานต่อจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางผู้บริหารส่วนการขอขมาและขอโทษทางค่ายได้แนะนำและบอกแนวทางในการปฏิบัติกับศิลปินไปแล้วจึงเรียนมาเพื่อทราบพะนะว่าอืม ให้พักงานโดยบ่มีกำหนดอืมเมื่อแรงไก่ไปกราบขอขมาบอกแนวทางไปแล้วว่าซั่นว่าเจนนี่ก็มาแซ่โพสต์นี้แล้วก็เขียนโพสต์ว่า หนูขอพักทบทวนตัวเองสักพักใหญ่ๆนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนูรู้สึกผิดกับอาจารย์อ้น เอฟ ซี อาจารย์ลูกศิษย์อาจารย์เพื่อนพี่น้องครอบครัวบ้านฮักแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี บอสทุกบอสที่เอ็นดูหนูผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสหนูหนูน้อมรับความผิดจากใจค่ะว่าซั่นว่ายอมรับอ่อนลาบขาบหญ้าเอาเบิดกินนี่ซีโฟกระไดพี่น้องเอ๋ยทางอาจารย์อ้นแคนเขียวแล้วก็โพดตั้งแต่เช้าๆพุ่นล่ะพี่น้องเอ๋ยแล้วโพดว่าจังซี่ล่ะเดินทางสร้างสรรค์เผยแผ่งานศิลปะวัฒนธรรมดนตรีหมอลำอีสานมาทั้งในและต่างประเทศทั้งการทูตมีแต่ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮาแต่เรากลับมาดูถูกวัฒนธรรมตัวเอง อืมผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮาแต่เฮากลับมาดูถูกวัฒนธรรมตัวเอง ศิลปะเฮาควรมีสตินะครับนี่แหละทำไมศิลปินจึงต้องมีครูบาอาจารย์ ว่าไว้บอกสอนก่อนขึ้นสู่สังเวียนบันเทิงอืม จังสิละเฮาจังเป็นหยังจังมีครูบาอาจารย์อืมผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความเมตตาศิลปะวัฒนธรรมเฮาเบิดแต่เฮาเป็นหยังจังมาดูถูกวัฒนธรรมเจ้าของ ตอนที่เจนนี่ดึงไม้มาแล้วก็บอกว่า มึงสิมาล่ำก่อนฮะมึงสิมาล่ำก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียอีหยังโอ้ยบ่ไหวบ่ได้อย่างที่เขียวที่แดงพี่น้องเอ๋ย <laughs> หมอลำมันเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมเราแล้วเราก็เขียนว่า บ่ให้เกียรติผมบ่ว่าแต่ให้เกียรติคำว่าหมอลำบ้างก็ดีบ่ให้เกียรติผมบ่ว่าแต่ให้เกียรติคำว่าหมอลำบ้างก็ดี มึงสิมาลำก่อนหาหาหาเฮียอีหยัง <laughs> นั่นละพี่น้องนั่นละอืมทาง เอฟ ซี น้องเจนนี่ก็ให้กำลังใจน้องเจนนี่ สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อเออเจนเจนนี่รักเจนนี่เด้อหลายคนก็เป็นกำลังใจให้เจนนี่พี่น้องเอ๋ยอืมก็เป็นกำลังใจให้เจนนี่ล่ะอีหล่าเอ้ยเฮ็ดผิดแล้วสำนึกผิดก็ดีอยู่ให้มันเป็นตัวอย่างเฮาเบิ่งโพสต์นี่เราให้เป็นตัวอย่างเฮาที่หลังอย่าเฮ็ดอีกให้มันเตือนสติเฮาอืมขาให้ดีอย่าสุกินเหล้าอีกบัดยามแสดงบัดยามมีงานใดๆอย่าสุกินเหล้าอีกให้มันเปลี่ยนสติเฮาเรานี่ละมันพาเฮาเพ่เฮามั่งผู้ลังคนบอกว่าอย่าโทษเราโทษเราโทษสันดานมันหนักสนะโอ้ยเฮาก็อย่าไปลงเลิกฮอดปานนั้นไหลเฮาบ่ได้อยู่เฮียนเดียวกับเพิ่นบ่แม่นเฮียนติดกันเฮาก็บ่ได้รู้นิสัยใจคอบ่ได้ฮู้สันดอนสันดานเขาปานนั้นพี่น้องเอ้ยแต่ที่รู้ๆคือเจนนี่กินเหล้านี่ละบรรดาหัวหน้าทั้งหลายจึงบอกลูกน้องว่าบ่ให้กินเหล้ายามแสดงอืมเห็นบ่คันกินเหล้ามันกลับมาแลกแปะๆแต่แม่นอยู่ว่ามื้อนั้นมันเป็นงานวันเกิดแต่ว่ากินเหล้าเราเป็นจังไดมันมีการถ่ายทอดสดนี่มันมีการถ่ายคลิปเด้เนาะถ่ายคลิปถ่ายทอดสดนี่แหละมันเป็นดาบสองคมถ่ายถึกมองดีก็ดีไปดิถ่ายถึกมองบ่ดีนี่เราชีวิตพังพี่น้องเอ๋ยเป็นดาบสองคมคือกันไอ้ไล่สดนี่ก็ได้เอออันกินเหล้านี่ก็ มันกันนั่นละมันก็บ่ดีนั่นละคือว่านั่นละแม้เขาบ่ได้สดเขาก็บ่สมควรกินดอกมันสิเกิดนิสัยบ่ดีพี่น้องเอ๋ยเออบัดนี้มันสิถือเข้าดิบัดยามเฮาขึ้นเวทีแม่นบ่ล่ะคันสมมุติเราเป็นศิลปินเราขึ้นเวทีทีนี้คนกินเหล้ามาดูเราไปเนี่ยมาแสดงกิริยาไม่ชอบกับเรามาด่าเราอย่างนั้นอีอย่างนั้นเองอย่างนี้มึงมึงกูกูกับเราเออใช่นิสัยไม่ดีกับเรามาดึงไมค์กับเราเราจะด่าคืนเขาได้ไหมในเมื่อตัวเราก็เคยเป็นตอนเรากินเหล้านั่นนี่นี่แหละศิลปินหัวหน้าจะบอกแล้วบอกอีกอย่ากินเหล้าบัดยามขึ้นแสดงพี่น้องเอ๋ยเออนั่นละฝากได้หมู่ลูกหมู่หลานศิลปินทั้งหลายให้มันแล้วการแล้วงานก้อนขัดสิกินอิหลีกระไดเสียคือโคตรเก่าเบาสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ